นะครับนะปลาบิน ปลาบินของมิสเตอร์บีครับ ใส่แกะ ต่อตัว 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 ต่อตัวผมตะวันเลยนะครับเนาะ ดูเลยครับผม หนึ่งแต้มนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมงานต่อครับผม ได้แล้วครับผมดูเลยครับผมมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับผม โอ้ ใส่งานเลยผมนี่ครับผมใส่ปลา อยู่ประมาณจะ3แล้วครับ มาเลย ครับผมไปพันแดนที่3ครับผม ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลีชาแนล วันนี้มานาลีชาแนลพาออกมาตกปลาช่อนเนาะครับเนาะเป็นหมายคลองน้ำธรรมชาติก็ผมหลังเลิกงานเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มีเวลาแป๊บนึงครับผม หลังเลิกงานแวะออกมาตกปลาแป๊บนึงครับผมอันนี้ก็มี วัยรุ่นไต้หวันนะครับเนาะ เป็นคนรู้จักกันนะครับผมมาตกปลาเป็นหมู่ครับผมเดี๋ยวตั้งแต่ก็มาติดตามรับชมกันนะครับเนาะว่ามันจะมันประมาณครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ครับผมก็จะเป็นรอกไดว่าทัทุล่านะครับเนาะรอบ 8.1 คันจะเป็นคันของอัลฟาเทคเกิลครับผมสายพี่ 1.5 นะครับเนาะ สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ผมจะลองใช้เป็นปลาบิน ตัวที่ใส่ไป เที่ยวก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวตั้งแต่มาเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆครับผมก็วันนี้ตกแบบเท็กซัสริกนะครับเนาะ ครับผม ก็ว่าก่อนอื่นก็ ฝาก ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะจังไดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลีชาแนลนะครับเนาะเพื่อจะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปครับผมไปครับเดี๋ยวติดตามรับชมผลงานกันครับผม ครับผมนะครับเนาะ ปลาบิน ปลาบินของมิสเตอร์บีครับผม สายยังแข็งๆนะครับผมตียังไม่ไปนะครับ น้ำก็เริ่มตื้นแน่นะครับผม ลองเปลี่ยนมุมแน่ใช่ไหมนะครับนะ ปลาตอดครับผม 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 ปลาตอดครับผมเดี๋ยววัดเลยนะครับเนาะ ดูเลยครับผม มาแล้วครับผมปลาบินเลย เหยื่อก็บินปลาก็บินครับผมนี่ครับผมมาแล้วครับผมแต้มแรกของเราวันนี้สุดยอดครับผมปลาช่อนไส้งามๆครับผมไส้อยู่ประมาณ 4-5 ขีดนะครับนะ นี่เลยครับผมไส้ปลา สุดยอดครับผม นี่เลยครับผม เดี๋ยวผมไปเก็บปลาไว้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวค่อยปล่อยทีหลังครับผมนะครับสุดยอดเต็มปากเต็มคำเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม นะครับเนาะใส่ปลา ใส่งามครับผมสุดยอด ครับผมได้มาหนึ่งแต้มนะครับนะเดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานกันต่อครับผมครับ โอ้กันแล้วครับผมอยู่แล้วครับผมมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับผม โอ้ โอ้แต้มใส่งานเลยครับผม นี่ครับผม นะครับผม ใส่งามเลยครับผม ใส่นี่น่าจะอยู่ใส่โลนะครับเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักไปเบิ่งครับผม ไม่ได้ส่งสายแล้วครับผม นะครับผม เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักไปเบิ่งนะครับนะปุ๊บ นะครับผมใส่งามนะครับผม นะครับผมเต็มปากเต็มคำเลยครับผม ใส่สวยๆใส่นี่น่าจะใส่โลประมาณโล2โล3นะครับเดี๋ยวผมปลดเหยื่อออกจากปลาเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักกับเบิ่งครับผมสุดยอดนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักปลากันนะครับนะ ครับผม ครับผม โอเคเดี๋ยวน้ำหนักปลาด้วยกันครับผม ถ้าตัวนี้น่าจะอยู่โล3โล2โล3ได้ครับผม นี่ครับผม ครับ 1.2 เอ้ยเบา 1.220 โล2ครับผมนี่ครับ โล2ใส่งามๆเลยครับผม สุดยอด นะครับผม โอเคผมเก็บปลาไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวมา ปล่อยปลาทีหลังครับผมไปครับ ครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน เอาปลาบินออกนะครับเดี๋ยวจะลองมาตกเป็นหนอนป่องของมึงนะครับนะ ว่าปลาจะกัดบ่ครับผม สีเดียวกันนะครับผมสีเหลืองอมเขียวครับผม ตะขอเบ็ด1 โอนะครับนะตะกั่วอยู่ที่ 5.3 กรัมครับผม ครับผมพยายามเก็บปลายตะขอเบ็ดให้เขาในตัวเหยื่อนะครับนะเพื่อจะบ่ให้ ตะขอเบ็ดไปติด ขยะนะครับผมเดี๋ยวมารับชมกันต่อครับผมมาจะได้เตรียมมานะครับนะ
靠！啊，就为著按呢讲按呢啊，干。
มาแล้วครับผมแต้มที่3มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับผมปลาช่อนแต้มที่3ครับผม
好，我这摆欲来转啊，好，先按呢拜。
<laughs> มาแล้วครับผมแต้มที่3แต้มงามมากครับผมไส้นี่ก็อยู่ประมาณจัก 7-8 ขีดนะครับนะ เลย อึ๊บ แต้มที่3ครับผมสุดยอดครับผมไส้งามๆเลยครับ แต้มที่3ของเราวันนี้สุดยอดไส้สวยๆครับผม ขอถ่ายรูปหน่อย เสร็จแล้วครับ
出来啊！
เต็มปากเต็มคำนะครับผมสุดยอด
眼泪，眼泪，有没有看到眼泪？
นี่ครับ ใส่กับใส่งามครับผมนี่ครับผมใส่ปลาก็จะอยู่ประมาณจัก 8-9 ขีดโลนึงนะครับผมเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้เบิ่งก็ได้ครับผมว่าจะได้จัก หลายปานใดนะครับนะ นี่ครับผม ปึ๊บ กินกัด มินๆครับผมคือว่า ผมบ่ส่งสายโดดนะครับนะ ถ้าส่งสายโดดนี่อาจจะเกินหนึ่งคอครับผม นี่ครับผมเหยื่อที่ใช้ เป็นปลายางปลาหนอนยางหนอนป่องนะครับนะครับผมใส่ปลา ใส่สวยๆสุดยอดครับผมเดี๋ยวชั่งน้ำหนักกันครับ มาเบิ่งตาชั่งกันนะครับนะ นี่ครับผม000เบิ่งตัวปลากันนะครับนะเราจะได้ น้ำหนักขนาดใดครับผม ครับครับผม อุ๊บ โอ้โลหนึ่งพอดีครับผม 1.000 ปุ๊บปั่น จับมาสั่งนะครับผมตัวที่3ครับผมสุดยอดของมื้อนี้นะครับนะเดี๋ยวผมก็จะเก็บปลาไว้ก่อนครับผม นะครับ ครับผม ได้มา3แต้มแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่งออกมายังไม่ทันได้โดนเลยครับผมเพิ่งออกมาประมาณจัก10กว่านาทีนะครับผมได้ปลามา3แต้มแล้วครับผม ถือว่ามื้อนี้ปลากัดดีครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อนะครับเนาะยังพอมีเวลาครับผมเดี๋ยวผมจะตกปลาเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม สำหรับเหยื่อนี่ก็จะเป็น สีเขียวนะครับเนาะสีเขียวอม สีเหลืองอมเขียวครับผม นะครับผม ขนาดก็จะอยู่ประมาณจัก 6.3 เซนนะครับเนาะบ่ใหญ่หลายแล้วก็บ่น้อยหลายครับผมพอดีปากปลาครับว่าบ่ต้องส่งสายก็ได้นะครับเนาะเพราะปลากัดปั๊บ เขาวัดเลยครับผม นี่ครับผม เก็บไปตะขอเบ็ดให้มันเข้าไปในตัวเหยื่อนะครับเนาะเพราะว่าพยายามเสียบเข้าทั้งข้างอย่างนี้สิครับผม ไปครับผมเดี๋ยวติดตามรับชมมันต่อครับผมว่าจะได้เตรียมเพิ่มบ่นะครับเนาะครับผมตะกั่วหาจุด3กรัมครับผม เดี๋ยวรับชมกันต่อครับผม ปลากระจิบน้ำเรื่อยๆนะครับเนาะแต่ว่าบ่ไกลจากตรงนี้จะเป็นร่องกลางคูน้ำครับผม ปลาก็จะแอบอยู่ฝั่งทางนี้กับฝั่งทางนี้ครับผมฝั่งของคูน้ำนะครับเนาะแอบกินลอยกินปลาน้อย ที่ลอยข้ามมันคูน้ำมาเนาะครับเนาะ ช่วงเวลาที่ปลากินนี่นะครับก็จะอยู่ประมาณที่ผมสังเกตช่วง 5:30 ฮอด 6 โมงนี่ปลาจะกัดดีมากครับผม เพราะว่ากินนี่ถือว่า กินต่อเนื่องครับผม แล้วก็บ่ไปไสเนาะครับเนาะก็สิอยู่ละแวกนี้เลยครับผม ปลาขึ้นครับผม ดูแล้วครับผมโอ้ย ปลากินครับผม โอ้ย ปลากัดพวกนั้นครับฟ้องฟอดเลยครับผม ฟ้องฟอดแล้วมันนี่ สายตะขอเบ็ดไปติดขยะครับผม ขาดแล้วครับผม อุ้ยน่าเสียดายครับผมเดี๋ยวต่อสายช็อคใหม่ครับนะครับนะ แล้วครับผมแล้วค่อยตกใหม่ครับผมยังพอมีเวลาครับผม ต่อสายเรียบร้อย ต่อสายออกสั้นนิดหน่อยนะครับนะ มันก็เหยื่อนะครับผม เหยื่อของเราจะใช้ก็เป็นเหยื่อของค่ายมิสเตอร์บีครับผม เป็นหนอนป่องนะครับสีเขียวอ่อนครับผมโอ้ตัวนี้สีเขียวก็มีครับผม แต่ว่าผมจะใช้เป็นสีสดใสแน่นะครับนะเพราะว่าตอนนี้เป็นอากาศ ตอนเย็นครับผมอากาศเริ่มมืดครับผม แต่ว่าหาสีสดใส เพื่อเรียกร้องความสนใจให้ปลานะครับนะ นี่ครับผม ต่อเข้ามา ทีนี้ก็จะมาทะลุ ตรงนี้นะครับนะ ชุบ นี่เลยครับผมเขาก็เก็บโอเคครับผม เราติดตามรับชมกันครับ ครับผม ประกอบเบ็ดได้ก็ยืนขึ้นมาก็ มืดแน่จังหน่อยนะครับนะเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อครับผมว่ายังเสียได้โตปะนะครับนะ ครับผม ครับหมายสุดท้ายแล้วเก็บของกันครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านแล้วครับนะครับ เก็บของกลับบ้านกันแล้ว โอเคนะครับนะเดี๋ยวมาเบิ่งผลประกอบการน้องกันนะครับผมว่าวันนี้ได้ปลาช่อนจากตัวนะครับนะ เลยครับผม นะครับผม ผลประกอบการวันนี้ได้ปลาช่อนมา3ตัวนะครับนะก็สิใส่งามๆมีอยู่ไส้โลอยู่2ตัวครับผม ก็อีกตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณจัก 5-6 ขีดได้นะครับนะนะครับผมใส่ปลา ก็ถือว่าผลงานเท็กซัสริกมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนะถือว่าผ่านครับผมได้ปลา ใส่งามๆเลยครับผม ยังไงก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลีชาแนลนะครับเนาะนะครับผมใส่ปลางามๆ ครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมมื้อนี้ก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลีเนี่ยนะครับเนาะ ขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับผม สำหรับมื้อนี้มานาลีชาแนลขอลาไปก่อนนะครับเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ปล่อยปลานะครับเนาะ อุ๊ยไปลูก โอเค